ว่าที่เจ้าสาวเศร้า แฟนหนุ่มตามง้อจนถูกสิบล้อขยี้ดับ ยอมรับงี่เง่าจนวิวาห์ในฝันล่ม มีรายงานว่านางสาวปรียานุชอายุ 30 ปี ว่าที่เจ้าสาวผู้เสียคนรักไป หลังจากนายวิษณุหรือแมนอายุ 36 ปี ว่าที่เจ้าบ่าว ประสบอุบัติเหตุในขณะที่กำลังจะขับรถจักรยานยนต์ มาตามง้อตนที่บ้านพัก ก่อนที่จะพุ่งเข้าชนกับท้ายรถยนต์กระบะที่จอดอยู่ริมไหล่ทาง จนตัวรถและคนขับกระเด็นขึ้นไปอยู่บนรถ ขณะนั้นมีรถบรรทุก10 ล้อขับมาตามเส้นทาง ก่อนที่จะเหยียบทับร่างซ้ำและลากไปไกลหลายสิบเมตร จนเสียชีวิตลงในที่สุด นางสาวปริยนุชเปิดเผยว่าเป็นเพราะความงี่เง่าของตนเองที่ไม่ยอมรับสายโทรศัพท์ของแฟนหนุ่ม ที่โทรเข้ามาหาเกือบ100 สาย เพราะเคยตัวที่เมื่อโทรแล้วไม่รับสาย เขาจะต้องขับรถมาหาจนถึงที่บ้านพัก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงรู้สึกผิดและเสียใจจนถึงที่สุดสำหรับแฟนหนุ่มรายนี้ เขาไม่เคยสร้างภาพ สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเขานั้นรักเราจริง เกิดขึ้นออกมาจากการกระทำที่เขาได้กระทำให้กับเราจริง ๆ ออกมาจากหัวใจเขาจนสามารถเอาชนะใจเราได้ และเกิดเป็นความรักต่อเขา ทั้งที่เรานั้นเคยผิดพลาดมาจากการเลือกคู่ครองเมื่อ 7 ปีก่อน ที่ได้ไปเลือกแต่งงานกับชายหนุ่มอีกคน ที่มีรูปร่างสูงขาวหล่อหน้าตาดี ซึ่งเป็นคนที่เรารักเขา แต่เราไม่ได้เลือกคนที่เขารักเรา จนต้องเลิกราจากกันไปในที่สุด ทั้งที่ตลอดเวลา 6-7 ปี หลังการแต่งงานกับชายคนแรก เราต้องเป็นฝ่ายที่ทำให้แก่เขาทุกอย่าง เอาอกเอาใจเขาทุกอย่าง แต่ใจเขาไม่ได้อยู่กับเราหรือรักเราเลย ผิดไปจากนายวิษณุหรือแมน แฟนเก่าคนนี้ที่เขาเคยรักเรามานานเป็น 10 ปี ซึ่งเราเองที่เป็นฝ่ายที่ไม่ได้เลือกเขาเป็นคนแรก แต่เขาก็ยังเฝ้ารอคอยความรักจนถึงวันนี้ โดยที่เขาเป็นคนที่มาคอยเอาอกเอาใจเราทุกอย่าง เขาทำให้เราได้ทุกอย่าง เพราะเขาเป็นฝ่ายรักเรา จากการกระทำที่ดี และต่อเนื่องมาโดยตลอด จึงพิสูจน์ได้ว่าเขานั้นเป็นคนที่รักเราอย่างแท้จริง สิ่งที่อยากจะบอกกับเขา ถ้าเขาอยู่ตรงนี้ อยากจะบอกเขาว่าเรารักเขา เพราะเขาอยากได้ยินจากปากของผู้หญิงคนนี้ เขาไม่เคยเชื่อเลยว่าเรารักเขา เพราะที่ผ่านมาการกระทำของเราทำให้เขารู้สึกได้ว่าเราไม่ได้รักเขา มาวันนี้อยากจะบอกให้เขารู้ว่าทั้งชีวิตที่เรายังเหลืออยู่ ทุกความรู้สึก ทุกวินาทีมีแต่เขา จะขอเก็บความทรงจำดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่เขาทำไว้ให้ สู้ต่อในการดำเนินชีวิตต่อไป